สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สี่สิบสองลือไปทั่วเมืองหลวง ชินเฟิงยัดพิมพ์เขียวลงในอ้อมแขนชินเสี่ยวฝูก่อนจะจับเด็กหนุ่มพลิกตัวแล้วเตะเข้าที่ก้นหนึ่งทีพร้อมเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ว่า ร้องหาผีบรรพบุรุษเจ้าหรือนานๆทีพวกพี่หญิงที่ดูอย่างกับเสือจะตามไม่ทันข้าหากเรื่องซื้อหอสุราหลุดออกไปข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่รีบไปส่งพิมพ์เขียวซะห้ามทำหายเด็ดขาดนี่เป็นสิ่งที่ข้าตรากตรำทำมาตลอดทั้งบ่ายเชียว ชินเฟิงโยนบ่าวคู่ใจออกไปนอกห้องเขาเรียกเสี่ยวเซียงเซียงให้เข้ามาล้างหน้าให้จากนั้นก็ตะกองกอดนางและเดินตรงไปยังห้องนอน เสี่ยวเซียงเซียงตกใจจนร่างอรชรยืนแทบไม่อยู่ทว่านางไม่กล้าที่จะล้มพับลงไป จึงได้แต่ขดตัวเป็นก้อนกลมแล้วเอ่ยอย่างประหม่านั้นนายน้อยชูเฟิงยังอยู่เจ้าค่ะ โอ้งั้นก็ดีเลยดวงตาชายหนุ่มเป็นประกายเรียกนางเข้ามาสิ แล้วข้าจะสอนพวกเจ้าเล่นโต้ตี้จู่หนึ่ง โต้ตี้จู่สู้กับเจ้าของที่ดินเสี่ยวเซียงเซียงเซียงไม่ได้ที่จะคิดถึงการละเล่นหยาบโลนระหว่างเจ้าของบ้านกับสาวใช้ตัวน้อยแก้มของนางแดงก่ำเอ่ยออกมาอย่างเขินอายนายน้อยไม่ใช่เจ้าของที่ดินต้องบอกว่าสู้กับกวนเหรินสองถึงจะถูกเจ้าค่ะ หืมสู้กับกวนเหรินสู้กับคู่รักนะหรือชินเฟิงผู้มีจิตใจลามกเข้าใจทันทีว่าเสี่ยวเซียงเซียงเสียงหมายถึงอะไรชายหนุ่มอดรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาไม่ได้เสี่ยวเซียงเซียงรู้จักเล่นเสียด้วยคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะเล่นเก่งเพียงนี้ แก้มของสาวใช้ตัวน้อยที่แดงอยู่แล้วสุกปลั่งขึ้นอีกนั่นไม่ใช่สิ่งที่นายน้อยหมายถึงหรือเจ้าคะ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นบนใบหน้าชายหนุ่มเจ้ารู้จักไพ่เก้าหรือการทอยลูกเต๋าในโรงพนันหรือไม่โต้ตี้จู่เป็นเกมไพ่ชนิดหนึ่งเท่านั้นเสี่ยวเซียงเซียงของข้าคิดไปถึงไหนกันยอมรับมาเถิดว่าหัวเล็กๆนี่เอาคิดเรื่องที่ไม่เหมาะกับเด็กตลอดทั้งวัน เสี่ยวเซียงเซียงอับอายจนแทบจะเป็นลมนางจะรู้จักโต้ตี้จู่อะไรนั่นได้อย่างไรสาวใช้ตัวน้อยรีบเปลี่ยนเรื่องนายน้อยปล่อยข้าเถิดเจ้าข้าข้าน้อยเดินด้วยตนเองได้ ชินเฟิงปฏิเสธทันทีชายหนุ่มกอดเสี่ยวเซียงเซียงแน่นขึ้นข้าตัดใจไม่ได้จริงๆเจ้าไม่อยากเป็นอนุข้าจริงหรือ เสี่ยวเซียงเซียงเสียงดีว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเป็นเพียงการล้อตนเองเล่นเท่านั้น สถานะของนางตอนนี้จะมีคุณสมบัติเพียงพอต่อการเป็นอนุได้อย่างไร แต่พอได้ยินคำพูดหยอกเอินของนายน้อยประกอบกับสายตาที่ทำให้ใจเต้นแรง นางก็อดดีใจไม่ได้ เสี่ยวเซียงเซียงไม่ขัดขืนอีกต่อไปยอมให้ชินเฟิงกกกอดแต่โดยดี ชูเฟิงบังเอิญเข้ามาเห็นฉากนี้เข้านางหน้าแดงขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้พลันหันหลังเตรียมเดินจากไปทว่าชินเฟิงกลับรั้งไว้เสียก่อน เจ้ามาได้จังหวะพอดีรีบเข้ามาเล่นโต้ตี้จู่ด้วยกันในห้องเถอะ ร่างของชูเฟิงสั่นอยู่ครู่หนึ่งอดไม่ได้ที่จะจินตนาการภาพประหลาดประหลาดในใจเป็นภาพของนายน้อยตระกูลฉินใช้ผ้าปิดตาตนเองเอื้อมมือคลำไปรอบๆห้องขณะที่สาวใช้ทั้งสองขยับหนีไปรอบโต๊ะ ชูเฟิงฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กแทบจะไม่เคยใกล้ชิดกับบุรุษเลยคนอ่อนประสบการณ์อย่างนางจะยืนหยัดอยู่ในการละเล่นที่เร้าอารมณ์ขนาดนั้นได้อย่างไรร่างชูเฟิงร้อนผะเผาจะก้าวขาก็ก้าวไม่ออกได้แต่ยืนตัวแข็งอยู่กับที่ เมื่อเห็นปฏิกิริยาของชูเฟิงฉินเฟิงอดไม่ได้ที่จะแอบถอนหายใจทำไมสมองของเด็กพวกนี้จึงมีแต่ความคิดลามกเล่านายน้อยคนนี้แค่อยากจะเล่นให้พวกเจ้าคิดไปถึงไหนกันแล้ว อีกด้านหนึ่งที่ชั้นบนสุดของหอเซียนเมาไม้ในห้องส่วนตัวห้องหนึ่งมีเสียงหัวเราะดังก้องอยู่ไม่หยุด นับตั้งแต่ฉินเฟิงมาสร้างความวุ่นวายครั้งใหญ่ให้หอเซียนเมาไม้เจ้าฉางฟู่ก็คับแค้นใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะยามนึกถึงเรื่องที่ตนต้องคุกเข่าให้กับไอ้จอมสเพนนั่นในที่สาธารณะทั้งยังถูกมันยีหัวเล่นอีกยิ่งคิดความแค้นในใจก็ยิ่งเพิ่มขึ้นหลายเท่า ทว่าวันนี้เจ้าฉางฟู่กลับอารมณ์ดียิ่งหลังจากดื่มสุราไปสองกาก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ฮ่าฮ่าน่าขันยิ่งนักเวลานี้คำพูดของบุตรชายจอมสุรุ่ยสุร่ายของเสนาบดีกรมคลังกระจายไปทั่วเมืองหลวงแล้วเจ้านั่นถึงกับทุ่มหนึ่งแสนตำลึงเงินเพื่อซื้อหอสุราทานหยกและใช้อีกสามหมื่นตำลึงเงินในการตกแต่งร้าน คืองานยังไม่คืบหน้าสักกระพีกแต่กลับทุ่มเงินไปแล้วถึงหนึ่งแสนสามหมื่นตำลึงเงินหากฉินเทียนหูรู้เข้าไม่ใช่ว่าจะโมโหจนอาเจียนเป็นเลือดหรอกหรือ อูยงที่มาด้วยกันมือซ้ายโอบนางรำส่วนมือขวาถือแก้วสุราสองแก้มแดงปลั่งใบหน้าเปี่ยมสุข ก่อนหน้านี้เขาถูกไอ้ฉินเฟิงทุบตีและทำให้อับอายในที่สาธารณะอูยงสาบานกับตัวเองว่าหากไม่ได้แก้แค้นมันจะไม่ขอเป็นคนอีกในฐานะบุตรชายเสนาบดีกรมขุนนางถือว่าสถานะอูยงกับฉินเฟิงทัดเทียมกัน แล้วเหตุใดเขาต้องกลัวอีกฝ่าย ทว่าเมื่ออูยงนำเรื่องนี้ไปบอกบิดาเขากลับถูกดูแสกหน้าโครมโครมผู้เป็นบิดาอ้างว่าสถานการณ์ในราชสำนักซับซ้อนหากเขาลงไม้ลงมือกับฉินเฟิงนั่นจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าตระกูลเรายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฉินเทียนหูถึงตอนนั้นเกรงว่าแม้คิดอยากจะเป็นกลางก็เป็นไม่ได้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นไอ้เจ้าฉินเฟิงอาศัยความบ้าของตนสร้างปัญหามากมายไปทั่วเมืองหลวงถ้าจัดการกับคนประเภทนี้ต้องจัดการอย่างจริงจังหากไม่แล้วสุดท้ายมันจะวกกลับมาสร้างความเสียหายให้ในที่สุด อูยงไม่เชื่อสักนิดว่าฉินเฟิงเป็นบ้าไปแล้วจริงๆแต่แล้วอย่างไรเขาจะเชื่อหรือไม่นั้นไม่สำคัญเพราะสิ่งสำคัญคือฝ่าบาทเชื่อมัน ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับการเผชิญหน้ากับนายน้อยตระกูลฉิน แต่สิ่งควรทำตอนนี้คือการปกป้องตัวเองอย่างชาญฉลาด ที่ผ่านมานายน้อยอูต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไม่สามารถหาโอกาสจัดการกับนายน้อยเจ้าสำราญได้ ในที่สุดเขาก็ได้ข่าวว่าฉินเฟิงทุ่มเงินจำนวนมากซื้อหอสุราทานหยก สวรรค์เห็นใจข้าแล้วเป็นแน่ ไอ้สารเลวนั่นขู่ว่าจะโค่นหอเซียนมาไม้ภายในครึ่งเดือนช่างเป็นเรื่องตลกไร้สาระสิ้นดีหากข้าออกหน้าซื้อหอสุราพังๆนั่นเต็มที่ก็มีราคาเพียงหนึ่งหมื่นตำลึงเงินเท่านั้นฉินเฟิงยังไม่ทันได้เริ่มกิจการก็ขาดทุนไปแล้วหนึ่งแสนสองหมื่นตำลึงเงินต้องใช้เวลานานเท่าใดจึงจะคืนทุนได้เขาคือบุตรจอมล้างผลาญจริงๆเสียงหัวเราะของเจ้าฉางฟู่ค่อยๆเงียบลงเหลือเพียงสีหน้าเย็นชาเขาคว้านางรำข้างกายมาลูบคลำอย่างรุนแรงสองสามครั้งแล้วเอ่ยคำพูดที่เต็มไปด้วยความอำมหิต ทำตัวเป็นนายน้อยเสเพลกินเที่ยวรอความตายอยู่ในโอวาทเช่นเดิมก็ดีอยู่แล้วคิดว่าใครก็ทำกิจการได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ รายได้ที่หลั่งไหลเข้าหอเซียนเมาไม้ในแต่ละวันไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ตำลึงเงินนับว่าทำกำไรมหาศาลเมื่อเทียบกับบรรดาหอสุราอื่นๆในเมืองหลวงต่อให้หอเซียนเมาไม้จะล้มละลายจริงๆกิจการของฉินเฟิงก็ไม่มีวันขึ้นมาเทียบเคียงได้ สองในสามของรายได้หอเซียนเมาไม้มาจากบรรดาขุนนางใหญ่และเหล่าทายาทขุนนางในราชสำนักหากไม่มีภูมิหลังของคนเช่นองค์ชายรองเป็นผู้สนับสนุนต่อให้กิจการของฉินเฟิงจะไปได้ดีเพียงใดเพดานการค้าขายรายวันมากที่สุดก็แค่เพียงหนึ่งร้อยแปดสิบตำลึงเท่านั้น หากนำมาหักลบต้นทุนการคืนทุนภายในแปดปีหรือสิบปีย่อมเป็นไปไม่ได้เลย หอสุราเป็นกิจการประเภทน้ำน้อยค่อยๆไหลทว่าไหลนานสามแม้กำไรในแต่ละวันจะไม่สูงทว่าหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันและทุกวันก็มีรายได้เข้ามาตลอด ยิ่งไปกว่านั้นชื่อเสียงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับกิจการนี้นิสัยอันธพาลแบบฉินเฟิงแน่นอนว่าเหล่าบุคคลสำคัญในเมืองหลวงย่อมไม่มีวันอุปถัมภ์เขา โค่นหอเซียนเมาไม้ภายในครึ่งเดือนหรือฮ่าฮ่าเจ้าฉังฟู่ภูมิพำและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะคุยว่าโอ้อวดหากหอสุราใหญ่ทันหยกนั่นยืนหยัดได้ถึงเดือนก็นับว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้วถึงเวลานั้นข้าจะสอนเขาให้รู้ซึ้งถึงวิธีสร้างกิจการเอง ตลอดทั้งคืนนายน้อยฉินไม่ได้อยู่เฉยเขาเล่นสนุกกับสาวใช้ทั้งสองบนเตียงแน่นอนว่าเรื่องสนุกสนานบนเตียงนั้นหนีไม่พ้นโต้ตี้จู่ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นฉินเฟิงกำลังนอนหลับสนิทอยู่ๆก็รู้สึกเจ็บหูพอลืมตาขึ้นก็พบว่าใบหน้าสวยๆของหลิวหงเหยียนแทบจะชนกับหน้าเขาอยู่รอมร่อ ฝันร้ายใช่มันต้องเป็นฝันร้ายแน่ๆนายน้อยฉินพลิกตัวเตรียมนอนต่อแต่ก้นของเขาดันถูกหยิกอย่างไร้ปราณีเสียก่อนชายหนุ่มพลันตาสว่างเด้งตัวหลบไปมุมเตียงทันที พี่หญิงรองท่านมาทำอะไรตั้งแต่เช้าฉินเฟิงปิดก้นตนเองนอนบิดไปบิดมาอยู่บนเตียงเพราะกลัวจะโดนคุณหนูรองประทุษร้ายเป็นรอบที่สองเห็นได้ชัดว่าพี่หญิงผู้นี้มีมือหยกเรียวยาวนุ่มละเอียด แต่เหตุใดเวลาหยิกจึงเหมือนมีกรงเล็บพยัคฆ์โผล่ออกมากันเจ็บจี้ทะลุหัวใจเลยจริงๆหนึ่งโต้ตี้จู่ไพ่พิชิตแลนลอในเกมจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายคือเจ้าของที่ดินหนึ่งคนและชาวนาอีกสองคนชาวนาสองคนต้องร่วมมือกันเอาชนะเจ้าของที่ดินให้ได้เจ้าของที่ดินจะมีสิทธิ์ได้ออกไพ่ก่อนและได้ไพ่มากกว่าชาวนาสามใบไม่ว่าผู้เล่นจะเป็นชาวนาหรือเจ้าของที่ดินฝ่ายที่ไพ่ในมือหมดก่อนจะเป็นผู้ชนะ สองกวนเหรินเป็นคำเรียกเจ้าหน้าที่ราชการในยุคถังต่อมายุคซ่งใช้เป็นคำเรียกบุรุษและยังเป็นคำที่สตรีใช้เรียกสามีเล่นๆในสมัยโบราณด้วย สามน้ำน้อยค่อยๆไหลทว่าไหลนานหมายถึงเก็บเล็กผสมน้อยได้รายได้ทีละเล็กละน้อยแต่ไม่ขาดตอน
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก